ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้ได้มีโอกาสครับผมมาบ้านพ่อเลือด พ่อเลือดอยู่โอ้ยอยู่อุดรธานีเด้อครับเด้อ อยู่ตำบลหยังเหรอ
ตำบลน้ำกว้าง
ตำบลนาขว้าง อำเภอเมืองอุดรธานี ครับผมเดี๋ยวเฮามาชมครับผมเปิดราคาควาย ควายงามของพ่อเลือดเด้อครับเด้อ แม่ดาราครับผม ที่ ตะกี้บ่าวโจเคยมาลงไอ้เทียนึงแหละครับผมพอดีได้มีโอกาสแวะมาตั้งพี่ก็เลย แวะมาหาพ่อแล้วครับแต่ว่าเราบ่อยู่บ้านดอกครับ เราไปเกี่ยวหญ้า เลยอยู่ตั้งแต่ลูกเดี๋ยวเราจับแล้วก็เปิดราคาเด้อครับเด้อ ไปชมน้ำกันครับครับเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้พ่อเลือดเราบ่อยู่บ้านครับมื้อนี้อยู่ตั้งแต่ลูกชายเรา ผมก็เลยโทรบอกเราครับผม เอา นี่เลยครับเด้อตัวนี้คือชื่อว่าแม่ดาราเด้อครับเด้อเป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับผม บ่าวโจได้ข้อมูลมาแล้วล่ะพ่อเราบ่อยู่เลยบ่ได้ถามดอกเมื่อนี่ ตัวนี้ครับผมเป็นลูกบิ๊กอุทัย ความสูงวัดแล้วครับร้อยสี่สิบห้าบวก นี่แหละครับซื้อว่าแม่ดาราเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม ที่บางคนมาจากมาเบิ้งอีกครับบ่าวโจเลยได้มีโอกาสครับผม มาถ่ายให้เบิ้งนะครับผมเล็บแข้งเล็บขา เล็บน้อยกอดดีเอิกบักเผาไง ประเภทตาแต้มแก้มจ้ำนี่ งามครับ นี่คือของพ่อเลือดเด้อครับเด้อ เราไปเกี่ยวหญ้ากับยายครับผม
ไม่อยู่ไม่เกี่ยวยาก
ลูกบิ๊กอุทัย ควายได้จักปีกับพ่อที่ละบาทตอนนั้น สามปีเนาะเพราะว่าขึ้นแล้วรอบนึงแต่พอท่านได้ทับครับผม ขึ้นว่ารอบสิมานี่นะครับผมเอิกบักพร้าวไงเด้อครับเด้อ แม่ดารา นี่ครับผม ขอไงขอตันดีครับลูกบิ๊กอุทัย สูงเงาเขาดีเป็นควายแม่สาวครับผม สถานะตอนนี้ท้องว่างขึ้นแล้วรอบนึงแต่พ่อเราบ่ทันได้ทาย พ่อเราบ่ได้ทับเด้อครับเด้อ อู้ไงครับครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์พ่อแล้วเนี่ย
ศูนย์ของแม่ป่ะครับ
เอาเอาครับเอาแม่ล่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
สองสามเก้าเจ็ด
สองสามเก้าเจ็ด อันนี้คือแม่อย่างฮะ
แม่สมรัก
แม่สมรักเนาะ ครับผมแม่สมรักก็คือของพ่อเลือดนะครับผม แม่นี่เพิ่นเปิดไปอยู่ล้านห้าเด้อครับเด้อ หนึ่งล้านห้าแสนครับผมรอบเนี่ย ผู้ใดสนใจกับราคาต่อรองกันได้ครับมีหมองเอาอยู่ว่าท่าน ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับผม กิ้งกลางสอบถามแม่แม่รักได้เด้อครับเนาะแม่ยังก็
แม่สมรักแม่รักนั่นแหละครับ
แม่ ครับผม นี่คือแม่ดาราครับผมแม่ดาราลูกบิ๊กอุทัย ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ เราห้องไว้ซื้อๆเด้อครับเด้อหนึ่งล้านห้าแสน กิ้งกลางสอบถามแล้วเอาเด้อครับเด้อครับผม นี่นะครับผมผู้ใดสนใจ ที่ เอฟ ซี ว่าอยากเห็นครับผมบ่าวโจได้มาไทยเบิ้งอีกแล้วครับ เลือกบักเผาไงเบิ้งครับความหนาความลึก เบิ้งเอาคักๆเด้อคักเด้อ
น้ำบ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงเลี้ยงความหนาครับผมหู้หู้คักมันบ่พอ นี่ฮอดบ่มัดเด้อครับเฉย สบายครับผม
หูก็ยังเนี่ย
อืม เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ เบิ้งบันไทยเบิ้งเงาหางครับผม นี่แหละก็เจ้าว่ากันบ่ใจก็บ่ได้ขี้สร้างหาก็ยังเพิ่นว่านะครับ บ่าวจุยเบิ้งนมนะครับนี่ นี่ครับเป็นควายแม่สาวนะครับ พ่อเราบ่อยู่กับแม่ครับเราไปเกี่ยวหญ้าเราเลยบอกให้บ่าวโจเข้ามาเลย เปิดไว้อยู่ที่ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทแม่ดารา เอาโอเคครับเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม เอาเข้าไปก่อนครับเดี๋ยวนี้ เบิ่งดูครับผม เอฟ ซี ครับเบิ่ง หูครับครับนี่นะครับเด้อตัวนี้แม่แม่ที่สองครับผมเป็นแม่ลูกเด้อครับนี่ ลูกตัวนี้เป็นลูกของงาน เอียงก็พ่อ ว้าปีว้าปีเป็นสี่แหละครับผม เป็นลูกตัวผู้เด้อครับเด้อสอบถามเอาครับผมแม่ลูกครับผม ตัวนี้เราทับแล้วครับทับบิ๊กเบิร์ด ทับเจ้าบิ๊กเบิร์ดครับผม ของเสียอุ่นนะครับเด้ออยู่หนองบัวลำพู น้ำเชื่อครับผม นี่ครับผม แม่สูงประมาณร้อย สี่สิบสาม ประมาณร้อยสี่สิบสามนะครับเด้อแม่ลูกผมนี่ นี่ครับเป็นลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ย่างดีครับผม เบิ้งครับผม ความหนาเบิ้งบันไทย หางยาวดีครับผม อ่างไงเลือกตาเต้มแก้มจ้ำ แข้งขาไงครับผม นี่ครับผม อยู่ในท้องทับบิ๊กเบิร์ดไปเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กิ้งกลางสอบถามแม่แล้วได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรกะ เบอร์นั่นแหละครับเอาให้แล้ว ผู้ใดสนใจ คมนี่แม่เราจะเปิดไว้อยู่ที่ราคา สามสิบห้าครับผมสามแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้เด้อครับ สามแสนห้าครับผม แม่ลูกครับผมแม่ทับบิ๊กเบิร์ดครับผม ต่อรองได้ครับผมกิ่งกลางสอบถามแม่แล้วด้วยครับ เอาบอกเบอร์อีกนะ
เอ่อศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
สองสามเก้าเจ็ด
สองสามเก้าเจ็ดนะครับเด้อ แม่รักเนาะครับนะพอเลือดครับผม อ่าโอเคครับผม
นั่นตัวนั้นจากเขากล้อง
เดี๋ยวมาชมตัวต่อไปเลยครับ
ไปละมาเอามา
นี่ครับผมมาเทียบกล้องเลยครับผม
ไม่อยากเขากล้อง
ครับผม <laughs> ผู้ใดบ่เคยเห็นอึ่งกับมาเบิ่งอยู่บ้านพอเลือดเด้อครับนี่ ความยาวเนี่ยว่ามันรถไฟ ตัวนี้ครับท้องบิ๊กอุทัยได้แปดเดือนเต็มเมื่อวานนี่ครับ ท้องบิ๊กอุทัยความสูงบ่ไหลเด้อครับควายแม่นี่ ประมาณร้อยสามสิบแปดครับผม เบิ้งบันไทยครับอึ่งครับอึ่งโอ้ยล่ะ นี่ครับผม ขาสั่นครับผม ขาสั่นครับผม แต่ว่าความยาวนี่ยาวแท้เด้อครับเด้อบิ๊กอุทัย แม่เดียวเด้อครับเด้อตัวผู้นี่บ่แม่นครับผม นี่ครับโอ้ยสวรรค์ในอีหลามั้ง ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรนะครับเด้อ ใบหูฟ้อนล้ำนะครับ นี่แหละครับผม ตัวนี้แม่เราเปิดไว้ชุดที่ราคาสองแสนนะครับเด้อต่อรองได้ครับผม สายเพชรอุดรตัวนี้ยาว อ่างไง กิ่งกลางสอบถามแม่เราได้เด้อครับเด้อ ท้องบิ๊กอุทัยครับผมได้แปดเดือนเต็มเมื่อวานนี่ครับ โอ้ยมันยาวคักยาวเนี่ยเจ้ ความสูงบ่หลายเด้อครับเด้อประมาณร้อยสามสิบแปด ความใหญ่ความยาวนี่บ่ต้องห่วง เพียงแต่ว่าขาสั่นไปหน่อยนึงครับผม นี่ครับผมราคาอยู่ที่สองแสนบาทครับผมต่อรองได้เด้อครับเด้อบิ๊กอุทัยแปดเดือนครับผมตัวเดียวเด้อครับเด้อ ตัวน้อยๆบ่แม่นตัวน้อยๆเป็นลูกของตัวนั่นครับผม นี่แหละครับผมกิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ น้ำแม่รักได้ครับผม เดี๋ยวไปชมตัวสุดท้ายเด้อครับ นี่เด้อครับเด้อ โอ้ใหญ่ครับผม ขาดตัวความสูงหน่อยเดียว ยาวครับ ผู้ใดสนใจมาเบิ่งตัวแท้ได้ครับผม ท้องแปดเดือนบิ๊กอุทัย นี่ครับผมสวยครับครับท่านนี่ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาวครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม ตัวนี้ก็ท้องไงเลยเด้อครับเด้อ เบิ้งเด้อคอตันดีครับผม คอตันยาวดี ท้องนี่บ่รู้ว่าจักเดือนครับผมโทรสอบถามแม่แล้วเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเป็นควายแม่สาวท้องแรกครับผม เมืองบันไทยเด้อครับ พูดนะครับผม อ่างไงดี กิ่งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อ อ่าปล่อยเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม แม่สุดท้ายนี่ เราเปิดไว้อยู่ที่สิบสองนะครับราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับได้เป็นควายแม่มานครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมกิ่งกลางสอบถามแม่เราได้ครับผม ตามแล้วก็บ่ได้คักหลายเด้อครับเด้อเราไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้ากับพ่ออยู่ นี่แหละครับตัวสุดท้าย เอฟ ซี ท่านใดสนใจควายจะไปเลี้ยงหรือไปพัฒนานะครับ กิ่งกลางสอบถามพ่อเราได้เด้อครับเด้อกับแม่เราครับผม ฮะโอเคครับพ่อแล้ว นี่นะครับเด้อแม่ดารา แม่ดาราครับผู้ใดสนใจ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ควายตัวนี้ เดินสายประกวดได้เลยครับเด้อลูกบิ๊กอุทัย นี่นะครับความงามความใหญ่ ราคาเราก็ห้องไว้อยู่ที่ล้านห้านะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ หรือว่าสิมาเบิ่งตัวแท้ได้ครับเด้อ โทรสอบถามเส้นทางนำเราได้ครับผม ข้าสั้นกับท่านี้แหละครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม ติดตามการเคลื่อนไหวของ ทั้งช่องบ่าวโจนะครับ สวัสดีครับ